ของเราอีก อย่างเงี้ยเฟซถ้าเราจะเล่นอย่างนี้นะถ้าเราจะเปิดโหมดเมื่อทุกวันทำแบบนี้แบบนี้เดี๋ยวเพื่อนก็เยอะแต่ตอนนี้ป้าพีชก็ แต่ก่อนก็ไปกดเป็นร้อยเหมือนกันแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปกด แล้วเขาจะมีติดตามมาเยอะถึงว่าเข้าแล้วใช่ไหมคะใช่จ้า อัมภัยอัศวะภูมิสวัสดีค่ะคุณอัมภัยสวัสดีนะคะอุ้ยวันนี้แปลกๆมาเยอะเดี๋ยว เพราะว่าเวลา <coughs> ถ้าเราไปพิมพ์เองมันจะหาเจอยาก เวลาเราเข้าอยากไอ้นี่หรอก อายไม่อยากให้แม่นี่เอากล่องใหญ่เอากล่องใหญ่ทุกวันนะแม่นะ อยากอายกล่องข้าวน้อย เว้ยจะดอกจะมันเจ้าคือเยอะไงก็เลยชะลอรอเข้าไปด้วยรอคนที่เข้ามาแต่น้อยเฟซมาน้อย แต่เพจเรารู้สึกจะ สวัสดีค่ะไปหมดแล้วมั้งเนี่ย มีใครอยู่ไหมเอ่ยถ้าไม่มีใครอยู่ป้าพิษก็จะลงเด้อ สวัสดี แต่ก็เราก็ไม่รู้ว่ากฎระเบียบใหม่เป็นยังไงนะของเก่าเราก็กดเป็นร้อยเหมือนกัน ก็เอาแบบนี้ก็ได้ถ้าเรากลัวยังไม่กล้านะค่อยๆ ลงนะพัก นะคะ ตอนนี้ พี่ๆน้องๆ ทั้งหญิงและชาย กดไปกดไปสัก50ทิ้งไว้ 2-3 ชั่วโมงแล้วค่อยมากดอีกอย่างเงี้ย กดอีกแป๊บเดียวเท่านั้นแหละถ้าเรากดขยันเจอแน่ทีเนี้ยเข้าไปเยี่ยมหลังบ้านเลย เจาะเข้าไปเยี่ยมหลังบ้านเสร็จทีนี้แหละ 3-4 คลิปเท่านั้นแหละตามหลังนี้เขาก็เข้าไปแล้วโฆษณา ใกล้ได้ยังของไอ้ คุณฐานิดาเวลาไว้จดอะไรไว้ แท็กซี่ มาเยอะเหมือนกันก็เยอะก็ไม่ได้เกิน10 คนหรอกแต่ว่ามาอย่างเงี้ย 2.5 โอ้ 2.5 ก็แป๊บเดียว สัก พักก่อน เดี๋ยวก็จะไปไลฟ์ไอ้ช่องนั้นอีกไลฟ์ไปไลฟ์ไป นี่นะคะเด้อ เขาเรียกว่าไปเขาส่งข้อมูลของการกรอกภาษีมาแท็กมาให้ ส่งมาข้างบนไปค้นไปค้นมาไปเจอเอ้าลองจิ้มเข้าไปโอ้กลุ่มนี้เขาก็เข้าไปแล้วโฆษณา ใกล้ได้ยังของไอ้ คุณฐานิดายังเลยจ้าแม่เป็นยังไงเนาะยังไม่ได้กินข้าวเหรอคะที่ถาม แล้วไปถึงไหนกดผ่านกดผ่านเกณฑ์มันทำไมมันเหมือนตั้งค่าดาวอ่ะก็เลยจิ้มไปจิ้มไปเรื่อยๆเอ้าในที่สุด สรุป เขาส่งมาให้ เขาก็บอกว่าไลฟ์วันละครึ่งชั่วโมง เขาผ่านแล้วเขาก็ไลฟ์กันเล่นๆไปพอประคองคะแนน ดันไปเรื่อยๆของเขาเนี่ย ป้าพิษก็อันนี้แหละ ไปเรื่อยๆยังอยากใช่จ้ะ ใช่จ้ะหมายไลฟ์ไอ้นั่นรัวๆแล้วก็ต้องเอา คนมากั้นไว้หน่อย จะได้ ทำอะไรทำรัวๆก็โดน ไอ้ ขี้เกียจไป 11.54 ขี้เกียจไปนะคะ ตอนนี้ พี่ๆน้องๆ ทั้งหญิงและชายจะใกล้ท่าเรือหรือเรือตัวเองเองลงเองอะเนาะเคยเล่าให้ฟังอยู่แม่แนนสงสัยค่ะว่าผู้ติดตามต้องครบ บ้านอยู่ฝั่งทน ท่าพระ ปิดไอ้ประตูก่อนพี่น้องเอา ก็ไปกดไว้สัก100คนเนี้ยพรุ่งนี้ก็จะโผล่มาอาจจะมาสัก20อย่างเงี้ยเข้ามาขอเป็นกลุ่มนี้เขาก็เข้าไปแล้วโฆษณา ใกล้ได้ยังของไอ้ คุณฐานิดา มีใครอยู่ไหมคะ นงนภัสอยู่นะคะ จำสอง ไลฟ์ช่องนี้ทดแทนซะหน่อย เดี๋ยว ช่วงนี้ก็จะได้ไปทางนู้นมั่งทางนี้มั่งไลฟ์แหละไอ้คนที่60,000กันน่ะ คนที่ได้60,000นาทีก็แล้วโอ้เขาสบายแล้วโฆษณาเข้าแล้ว ของ พวกอย่างเงี้ยแล้วก็ไปกดใต้ตัวหนังสือไอ้ตัวเลข จิ้มเข้าไปมันก็จะมีคนติดตาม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 ยาวเลยคนที่พวกอยากไอ้นี่หรอก อายไม่อยากให้แม่นี่เอากล่องใหญ่เอากล่องใหญ่ทุกวันนะแม่นะ อยากอายกล่องข้าวน้อย เว้ยจะดอกจะมันเจ้าคือบีไปละ4 พฤศจิกายน อันนี้ก็วันพุธโอ้ยใครทำส้มตำนะอยากกินเด้เห็นส้มตำอยากกินอยากกินขี้ข้านไปซื้อไหม มันอยู่ไอ้นี่โพด มันแดดร้อนนี่แหละ หาดาวก่อน <laughs> หาดาวเยอะๆก่อนให้มันได้กับดาวเนี่ยโอ้ยไม่รู้จะได้หรอกทำว่าคนนี้ไม่ไป ดูที่หน้าฟีด ปัดหนีอะไรประมาณเนี่ยก็จะโดนยึดตัวนั้นกลับคืนโดนยึด สิ่งที่เราโพสต์ไป เดี๋ยวก็เข้าดอกแป๊บเดียว อันมีคนมาถามป้าพิษของป้าพิษเข้ายังวะสั้น อันโฆษณาน่ะบอกเยอะไงก็เลยชะลอรอเข้าไปด้วยรอคนที่เข้ามาแต่น้อยเฟซมาน้อย แต่เพจเรารู้สึกจาก1เป็น2 2แล้วเป็น3แล้วทีนี้ป้าพิษก็เลย เยี่ยมเพื่อนแล้วทีนี้ไปคอมเมนต์ทีนี้มัน ยังไม่คิดจะลงหรอก จะลงสัก2 ชั่วโมง ขยับหน้ากล้องนี้หน่อยไปโดนตรงไหนไม่รู้ตรงปุ่มกลมแหงเลยปื๊ดไปเลยหายไปเลยมันทำไมมันเหมือนตั้งค่าดาวอ่ะก็เลยจิ้มไปจิ้มไปเรื่อยๆเอ้าในที่สุด สรุป เขาส่งมาให้ นอนหรือไม่ขี้เกียจก็จะไลฟ์สักชั่วโมงอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ขี้เกียจก็ต้องทำเดี๋ยวมันจะไม่ถึงเดี๋ยวมันจะติดลบ วันนี้ ต้องหนีมา ไลฟ์ยังไม่เสร็จช่องนู้น หลุดมาก็เลยเอ้ยมาไลฟ์ช่องนี้อีกดีกว่าเอาให้มาเต็มเองน่ะยาก ไปกดเอาในตรงที่มันเป็นคลิปริวอ่ะ คลิปริวก็จะมีตรงโป้มือ เพราะถ้าเรากดแล้วเนี่ยกดได้ครั้งเดียวเท่านั้นแหละของเพจ นงรักหาละมี กิน บ้านอยู่ฝั่งทน ท่าพระ ปิดไอประตูก่อนพี่น้องจ้าอู้ขอบคุณมากๆค่ะมาเมื่อไหร่หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา เห็นหน้าเป็นอาหารไปเลยเห็นคุณแม่เนี่ย ฝีมือช่างเป็นไอ้นี่เข้าไปทั้งภาษาอังกฤษมานึ่งพึงพืชทั้งอ่านทั้งขยายทั้งเอา โทรศัพท์มาถ่ายเอา มาแปลกันโอ้มาเตะหน่อยเวลาไปไหนมาจะได้ไปหากันถูกจะได้ตามไปถูก เพราะว่าบางทีมาแล้วก็ไม่ได้ทิ้งคอมเมนต์อะไรให้ก็หากันยากเหมือนกันนะ พวกที่เขามีคนติดตามเยอะๆอ่ะพวกที่เขาไปกดไลค์กันเยอะๆอ่ะ นั่นแหละมันจะเขียนให้ติดตามติดตามเงี้ยเราก็ไปกดเอา พิษเคยไปกดเอาเป็นร้อย รอดูไอ้ นี่แล้ว คะแนนจดไว้ ไม่ใช่คะแนน ไอ้เวลา จด เพราะว่าเวลา <coughs> ถ้าเราไปพิมพ์เองมันจะหาเจอยาก เวลาเราเข้า ไลฟ์ช่องนี้ทดแทนซะหน่อย เดี๋ยว ช่วงนี้ก็จะได้ไปทางนู้นมั่งทางนี้มั่งเพราะว่าพวกนี้เขายังไม่เป็นเพื่อนเราไงก็ไปจิ้มเลือกเอาเลือกชื่อเลือกอะไรชอบยังไง เลือกเอาเพราะมันมีเยอะ เอาสักประมาณนึง มีใครอยู่ไหมคะ นงนภัสอยู่นะคะ จำสอง ไปเยี่ยม คิด ประมาณนั้นแหละ ถ้าได้ก็ดีเนาะไม่ได้ก็ไม่เป็นไร มาเยี่ยมมาหามันมามันไป มาเลือกไอ้คอมเมนต์ ต้องมาเลือกมาไล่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 จิ้มจิ้มเข้าไปโปรไฟล์ไปเยี่ยม บ้าน ดาวนอกนั้นก็ไม่มีอะไรหรอกยังเหมือนเดิมยังไม่อะไรเลยยังไม่อะไรคือ ยังไม่ได้ตังค์เหรอ ใกล้ยังคะคุณยาย ใกล้ยัง หรือเข้าแล้วโฆษณาน่ะ ทำเอา ก็ไปกดไว้กดไว้สัก100คนเนี้ยพรุ่งนี้ก็จะโผล่มาอาจจะมาสัก20อย่างเงี้ย เข้ามาขอเป็น ถ่ายทอดสดไปแล้ว ยายแหม่มสิงห์ดงกำลังถ่ายทอดสดอยู่ตอนนี้ มึงไผ่บ่ได้ละเด้อตอนนี้ฉันต้องซอยดันตัวเองแล้ว โฆษณาเข้าแล้วยังไม่ได้ตังค์เหรอ คุณฐานิดา แม่แนนบอกแม่แนนมาส่งกำลังใจให้ อันนี้ก็วันพุธโอ้ยใครทำส้มตำนะอยากกินเด้เห็นส้มตำอยากกินอยากกินขี้ข้านไปซื้อไหม มันอยู่ไอ้นี่โพด มันแดดร้อน เมื่อวาน ไปทำไอ้นั่นเสร็จแล้วตั้งค่า ดาวเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสองอัน รู้